สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ อายุของหญ้าซิกแนลนะครับ หลังจากที่เราปลูกนะครับ ครบ สิบสี่ วันนะครับผมเนาะ เขาก็จะยาวประมาณนี้นะครับผม ก็มี อ่าแทงหน่อขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมนะ ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมทั้งทั่วแปลงเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราดูกันไป ผมก็มีติดตั้งระบบสปริงเกอร์ด้วยนะครับเนาะก็ ใช้แรงดันน้ำประปานะครับ แรงดันน้ำประปาก็สามารถเปิดได้ประมาณสี่หัวนะครับนะ สี่ถึงห้าหัวนะครับ แต่ผมเดินแค่สี่หัวนะครับเนาะ เพื่อนๆก็ลอง เอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมนะ ผมก็ยังไม่ได้ อ่าลงทุนถึงกับขั้นนะครับ เจาะ บาดาลนะครับ ก็จะมี มีสูงนะครับเนาะ มีเตี้ยนะครับ สลับกันไปนะครับเนาะ ครับ นี่ก็เป็นสภาพดินแล้วนะครับ ที่เราได้ทำการปลูกนะครับเนาะ ก็เป็น ใต้ชั้นดินนะครับเนาะ เราก็ขุด ดินจากนาขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นชั้นใต้ดินนะครับเนาะ ก็จะมีพวก หินดินเหนียวนะครับเนาะผสม ถ้าวันไหนฝนตกเราก็ไม่ได้เปิดสปริงเกอร์นะครับผม วันนี้ฝนก็ ไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับเนาะ เราก็เปิดน้ำให้ครับ เพื่อเป็นการรักษาหน้าดินให้เขา มีความชื้นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น คุณภาพ แรงดันน้ำ สปริงเกอร์นะครับ ของแรงดันน้ำประปานะครับ สี่ตัวก็นี่คือระยะสปริงเกอร์สี่ตัวนะครับ ก็ ระยะก็ประมาณ ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับผมเนาะ เราก็เดิน ต่อท่อ พี วี ซี หนึ่งอันนะครับ เราก็ใส่หัวสปริงเกอร์ขึ้นมานะครับ ผมก็ยัง ไม่ค่อยมีเวลานะครับมา บอกรายละเอียดในการทำสปริงเกอร์นะครับเนาะ เอาเป็นคร่าวๆนะครับผมเนาะก็ แนะนำให้ตัดประมาณหนึ่งเมตรนะครับเนาะถ้าท่านใดที่ สนใจอยากจะติดสปริงเกอร์นะครับผมเนาะประมาณหนึ่งเมตร เพราะว่าท่อน พี วี ซี ของเรานะครับก็มีความยาวสี่เมตรนะครับเราก็ตัด ได้สี่ท่อนนะครับเนาะก็ได้สปริงเกอร์สี่หัวนะครับ ถ้าท่านใดจะลองเอาไปปรับใช้ดูก็ต้องลอง ดูแรงดันน้ำประปาเราก่อนนะครับว่าสามารถรับสปริงเกอร์ได้กี่หัวนะครับ ของผมก็ประมาณ สี่ถึงห้า หัวนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะไม่ค่อยโดนน้ำนะครับมันเขาเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับเนาะ ตรงไหนเขามีน้ำขังเขาก็จะ แตกหน่อขึ้นมาเยอะนะครับ ตอนแรกผมนึกว่า แถวๆนี้จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามัน ตอนที่ เรา หว่านท่อนพันธุ์ใหม่ๆนะครับมัน มันแห้งมากนะครับเพราะว่า มันไม่มีน้ำขังนะครับมัน มันไม่เป็นแอ่งนะครับเพราะว่าพื้นพื้นที่ของเราก็ ไม่เสมอกันนะครับเนาะ แถวนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ ผมก็จะเดินเป็นวาล์วอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมี อ่า วาล์วบอลคุมนะครับเนาะ เราก็ทำท่อมีนมา ท่อมีน หนึ่งเส้นนะครับเนาะ แล้วก็ ตัดเข้าไปที่ อ่าแปลงหญ้านะครับเนาะ ก็ใช้วาล์วบอลหนึ่งตัวนะครับในการคุมนะครับ ก็จะพาเดินดูนะครับชมแปลงหญ้าซิกแนลอายุครบสิบสี่วันนะครับผมเนาะ ถ้าท่านใดนะครับมีประสบการณ์นะครับก็สามารถ อ่าให้คำแนะนำใต้ลิงก์คลิปวิดีโอได้นะครับนะผมก็ เพิ่งหัดเริ่มปลูกนะครับ หญ้าซิกแนลนะครับเป็นครั้งแรกนะครับผมเนาะ แถวนี้เขาก็จะ แห้งนิดนึงนะครับฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำขังแล้ว แต่ช่วงไหนฝนตกก็น้ำเขาก็จะขัง หน้าดินเขาชุ่มเลยนะครับ อย่างตรงนั้นเขาเป็นแอ่งนะครับเขาก็จะชุ่มนะครับหน้าดินเขาก็จะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะอายุหญ้าซิกแนล สิบสี่วันนะครับเนาะ ถ้าท่านใดอยากติดตาม การเพาะปลูกหญ้าซิกแนลนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับเนาะกด กระดิ่งนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ